สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมาแจกสูตรหมักหมูกะทะ สูตรดั้งเดิมต้นตำรับนะคะ นุ่มหอมอร่อยจะปิ้งย่างชาบูสุกี้ก็เอาอยู่ค่ะ แม่บ้านใช้หมูสันนอก ห้าร้อย กรัมค่ะ นำมาหั่นสไลด์ค่ะ หั่นประมาณนี้นะคะ บางๆ หั่นขวางเนื้อหมูนะคะ จะได้ไม่เหนียวค่ะ โรยเกลือป่นลงไปนะคะ เพิ่มอูมามินะคะ เกลือกับโปรตีนในเนื้อหมูนะคะ จะทำให้เกิดรสชาติที่อร่อยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าไม่มีน้ำมันงาก็ใช้น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ ไข่ไก่ หนึ่งฟอง ขั้นตอนนี้สำคัญเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไม่เพียงเท่านี้เราต้องนวดด้วยนะคะ แล้วก็ขยำนะคะ ให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อค่ะ ขยำไปเรื่อยๆ แล้วน้ำเขาก็จะแห้งขึ้นนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูก็จะดูดซึมสิ่งเครื่องปรุงต่างๆเข้าไปนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าไม่มีก็ใช้แป้งมันได้ค่ะ แป้งข้าวโพดก็จะทำให้หมูเรานุ่มนะคะ ขยำขยำนะคะ ให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่งาขาวตามชอบเลยค่ะ โรยงาขาวเวลานำไปปิ้งไปย่างหรือว่านำไปเป็นสุกี้นะคะ จะหอมมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ภาชนะนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่กล่องปิดฝาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมง ถ้าเร่งด่วนก็ครึ่งชั่วโมงก็สามารถทานได้แล้วนะคะ แต่ สาม ชั่วโมงก็จะทำให้มันนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางคนก็จะแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สูตรนี้สูตรดั้งเดิมต้นตำรับค่ะ กลมกล่อมนุ่มหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ หลายคนที่ทำตามเมนูที่แม่บ้านทำนะคะ แล้วนำมาแบ่งปันให้แม่บ้านดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามแม่บ้านจานโปรดนะคะ เอาไว้พบกันเมนูหน้าคลิปหน้าค่ะ